อัปเดตหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ True ร่วมเปิดแคมเปญ Major Cineplex Presents Star Wars Experience 2015 และเท่อุเทนพรหมินทร์เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ 25 ปีอย่างเท่ ในบันเทิงพลาซ่าดาราพาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บันเทิงพลาซ่า
แน่นอนค่ะ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงอยู่กับเราสองคนแอนตี้อลิตาแบลตเลอร์ค่ะ
และซาร่าอนุสราแบตเลอร์ค่ะ
บอกเลยว่าเย็นวันศุกร์แบบนี้นะคะ โชคไม่ค่อยจะเข้าข้างใครสักเท่าไหร่ เพราะว่าฝนดันตกลงมาหนักหลายพื้นที่เลยทีเดียว เมื่อสักครู่ขับรถมาก็ค่อนข้างจะรถติดอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ท้องถนนตอนนี้นะคะ ก็ใจร่มๆใจเย็นๆกันไว้ เราสองคนเสร็จรายการออกไปเนี่ยก็ต้องใจร่มใจเย็นๆเหมือนกันนะ
จะพยายามค่ะพี่แอนตี้
ไม่รู้ว่าหลายๆคนจะมี plan ไปไหนหรือเปล่านะคะเพราะวันนี้วันศุกร์ซะด้วย
ค่ะ
และแน่นอนค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างภาพยนตร์เข้าใหม่ประจำสัปดาห์มาฝากกัน สัปดาห์นี้มีถึง 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบทสรุปของภาพยนตร์ไตรภาคที่คนทั้งโลกรอคอยค่ะ พูดแบบนี้หลายๆคนคงจะนึกออกแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของ The Hunger Game นะคะ Mockingjay Part 2 ค่ะ เกมล่าเกม Mockingjay นะคะ ซึ่งเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่ออิสรภาพของ Katniss Everdeen นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆจะมีเรื่องไหนน่าสนใจอีกบ้างไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องไหนนะคะสุดสัปดาห์นี้ก็สามารถไปรับชมกันได้ค่ะ เรื่องราวต่อไปของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของภาพยนตร์ค่ะ โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ต้องยิ้มแก้มปริอย่างแน่นอน เพราะทาง True Corporation นะคะ ร่วมกับ Major Cineplex ค่ะ ร่วมกันจัดเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ส่งท้ายปี เพื่อต้อนรับการกลับมาของภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ภาคล่าสุดกับ Star Wars The Force Awakens นั่นเองนะคะ พร้อมจัดกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่กับ Four Elements Four Events ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นคริสต์มาสพี่แอนตี้ที่เขาบอกว่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์
ค่ะ
มีการจัดปาร์ตี้ที่จัดเต็มทั้งแสงสีและเสียงนะคะ รวมไปถึงกิจกรรมสุดพิเศษที่เฉพาะลูกค้า True Move H เท่านั้นที่จะได้ลุ้นรับสิทธิ์ไปเยี่ยมชมโรงถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ไกลถึงประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศในงานเปิดงานงานนี้มาฝากกันพร้อมกับรายละเอียดต่างๆ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
True Corporation ร่วมกับพันธมิตร Major Cineplex Group สร้างปรากฏการณ์แห่งความสุขระดับโลก เอาใจแฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์มหากาพย์สงครามแห่งดวงดาว Star Wars ส่งแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ รับเทศกาลแห่งความสุข Major Cineplex Presents Star Wars Experience 2015 เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วเมื่อวานนี้ที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์กับกิจกรรมความบันเทิงอัดแน่นข้ามปี ด้วย 4 Elements 4 Events ทางต้นคริสต์มาสที่ได้รับแรงบันดาลใจแห่งจักรวาล Star Wars การแสดงระดับ World Class ทั้งอย่างสุดอลังการ แสงสีเสียงจัดเต็มเสมือนคุณอยู่ในโรงถ่าย Star Wars หรือจะเป็นปาร์ตี้สุดล้ำใน 7 โลกจากแรงบันดาลใจ Star Wars พบกับปรากฏการณ์สุดมันกับ Exclusive Party แสงสีเสียงเสมือนอยู่ในฐานทัพของ Empire และประสบการณ์ Money Can't Buy ตะลุยโรงถ่าย Star Wars ณ ไพน์วูดประเทศอังกฤษ แต่งานนี้ใครที่เป็นลูกค้า True ไม่ควรพลาด เพราะคุณธีรศักดิ์อรุณเริ่มวัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มด้านการสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์และบริหารสื่อโฆษณาบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนเผยว่า มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ให้ได้ร่วมสนุกกันด้วย
จะเป็นลูกค้า True Move H 4G นะครับหรือว่าลูกค้า True Vision นะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้รอบพรีเมียร์นะครับแล้วก็ลุ้นตั๋วชมภาพยนตร์ถึง 1,500 ที่นั่งเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับไปทริปพิเศษนะครับไปดูโรงถ่ายภาพยนตร์ Star Wars ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะครับปิดท้ายด้วยExclusive Party ของ Star Wars นะครับซึ่งแน่นอนครับลูกค้าของ True ก็จะมีสิทธิ์ได้มาเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้มาร่วมงาน After Party ซึ่งเป็นปาร์ตี้ที่สุด Exclusive ปิดท้ายภาพยนตร์เรื่อง Star Wars กันนะครับ
ติดตามรายละเอียดและกติกาได้ที่ Facebook True Move S และ True Vision ส่วนใครที่พลาดยังไม่ได้ชม episode ก่อนๆของ Star Wars หรืออยากจะย้อนความทรงจำก่อนชม Star Wars The Force Awakens ภาคล่าสุดแล้วก็นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจอีกหนึ่งแฟนคลับตัวยงบอกว่า สามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง True Vision ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้
เดี๋ยวมาดูตาม True Vision ดีกว่า รับรองว่าได้ครบทุกภาคแน่นอนนะคะ จะได้เป็นการดูทบทวนกันก่อนก่อนจะมาถึงภาคล่าสุดที่จะมีวันที่ 17 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
โอ้โหอยากเป็นผู้โชคดีอยากไปอังกฤษกับเขาบ้าง
ที่สำคัญคือไปแบบฟรีๆไง
เอาเป็นว่าใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
<laughs>
ก็ติดตามกันได้ค่ะใน Facebook นะคะของ True Move H แล้วก็ True Vision นั่นเองค่ะ ได้ไปอังกฤษนะคะ ได้ไปปาร์ตี้สุด Exclusive นะคะ ได้ไปชมโรงถ่ายภาพยนตร์ที่นู่นด้วยนะคะ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปปิดท้ายกันดีกว่าที่ปฏิทินบันเทิง พรุ่งนี้มีใครไปไหนบ้างคะซาร่า
เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเลยนะคะ คุณเอมมี่มรกตค่ะ พิธีมงคลสมรสนั่นเองนะคะที่หลาย
โอ
ๆ ค้นรอคอยมานานแล้ว รวมไปถึงตอนช่วงสาย ๆ นะคะ ก็มีคุณต่ายณัฐพลนะคะ ที่วัดสุวรรณภูมินั่นเองค่ะ
ค่ะงานบุญก็มีนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครชื่นชอบศิลปินหรือว่าซุปตาคนไหนนะคะ ก็ไปเจอกันได้นะคะ ตามวันแล้วก็เวลาที่เราขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ นี่คือปฏิทินบันเทิงนะคะ ครบถ้วนค่ะข่าวบันเทิงที่เรานำมาฝากกันในเย็นนี้นะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันได้ใหม่ค่ะ กับบันเทิงพลาซ่าวีคเอนด์วันนี้แอนตี้ซาร่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ